La nuit qui tombe sur le pré, c'est aussi ça la vie qui passe, petit poney, petit poney, petit poney.
มาอีกครั้ง อ่า นี่ไปละ อ่าเซโบสิบสาม อ่า กูใส่แข่งมาด้วย เออ ไหวเปล่า กูว่าไหวเปล่า โอ้ย big bad เลยนะมึงเฮียแข่งอ่ะ big bad เลยนะมึง เออ big bad เลยนะมึง เออ จะถูกได้ที่ไหนฮะ แข่งอ่ะ big bad เลยนะเว้ย เออ ตัวเก่งเลยนะเว้ย big bad อ่ะ big bad อ่ะ big bad อ่ะ ตัวเก่งเลยนะเว้ย เออ combo นี้ไม่ต้องถาม combo มั่ว อันนี้เป็นที่กูมั่วสุดละ อันนี้กูว่ามั่วนะพวกกูพวกกูเผลอไปใส่สเกลอะใส่สเกลกับไอตัว Yellow Jacket อะไม่ให้มันพลังสิบสามอะกูเล่นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยดีนะ แต่กูไม่รู้เล่นยังไงโอเคเขาได้สเกลอู้เราเราได้สเปกตรัมที่เราเล่นสเกลอะเราเล่นสเกลอะโอ้เราไม่น่าเนมอไม่น่ารีบเนมอเลยคนเออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นเซโบได้มี turn เล่นเซโบหนึ่งจี้ zero สวย สวย Yellow Jacket Yellow มาชนะโอ้โหโอ้โหธานอสอันนี้
Oh, snap!
กูว่าเขาไม่กลัวกูหรอกกูก็ไม่กลัวเขาเขาก็ไม่กลัวกูมึงอย่ามาสำคัญตนไม่ใช่โอเค combo มาเฮ้ย combo กูมาจริงนะเว้ยอันนี้จริงๆ combo อันนี้ combo combo เต็มเต็มเต็มของกูเลยอันนี้ combo เต็มเต็มของกูอันนี้ combo เต็มเต็มของกูเลยนะเว้ยคือซีโร่บวกกับ Yellow Jacket อ่าไอสัตว์อ่าไอสัตว์ไป <laughs> โอ้ยข่าวกลัวมึงเลยโอ้โหเอ้ยเราต้องสเปกตรัมนี่หว่าอันนี้คือ combo กูนะอันนี้ combo กูแต่มันแต่กูใส่สเปกตรัมใช่ปะแล้วกูใส่เนมอนทำทำมะเขืออะไรวะอะไรของกูวะเนี่ย why why โอเคเราต้องนี่ไงสี่ร้อยสิบสามโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอกูอยากรู้ว่า turn ท้ายเขาเล่นอะไรคือแข่งมันดีนะเว้ยเพราะกูจะ enchant ถูกไงพอ enchant ถูกปุ๊บกูจบเลยสบายเลยสบาย enchant ถูกปุ๊บ enchant กับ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 ตัวอะไรอะกับตัวอะไรอะหรือเราสเปกตรัมไปเลยซีโร่มันจะได้ buff ไหมวะคือความสามารถต่อเนื่องมึงไม่มีอะมันจะได้ปะซีโร่อ่าโอเคสเปกตรัมสเปกตรัมซ้ายสิบสามอ่ะ สิบสามอะ
เวลามันไม่เหมือนที่คุณคิด
กูสเปกตรัมซ้ายนะ กูสเปกตรัมสเปกตรัมซ้ายจบเลย เออ เออ แต่เขาไม่เล่นสเกลกูหรออืมสเปกตรัมไปเลย เออได้เปล่า มันไม่มันจะดมบัฟไหมวะอันนี้กูไม่รู้อะเพราะมันลบล้างความสามารถไปแล้วอะ ถ้ามันโดนกูกูก็ไม่รู้แล้วอะกูก็ไม่รู้อะไรแล้วอะ เออ พอสเปคกูก็สเปค อ่าโดนสี่ไปดิเออเฮียแข็งแม่งโคตรเก่ง
ชัยชนะ
เฮียแข็งแม่งโคตรเก่ง เออเฮียแข็งแม่งโคตรเก่งแต่เขาเด็กอะไรวะ เขามีโลกโคตรเกลียดเลย เออแข็งมาโอ้โห โอ้โหโอเคโอเคโอเคซ้ายซ้ายดีมากซ้ายไปเลยที่ดีมากว่าเราจะเนมอร์ไปเลยเนมอร์ กับเนเนมอร์ไปเลยแล้วก็สเปกต่ำสเกลสเกลมันได้ปะตาที่แล้วเชี่ยกูลืมดูไม่ได้ใช่ปะถ้าถ้าคุณทำไม่ผิดคือไม่ได้ โอเค คราวนั้นจะมีเรามี enchant อะถือว่าดี เราใส่ โอเคโอเคเราต้อง อย่างนี้ไปเลย แล้วสีอะไรอะ เนมอซ้ายนะเนมอซ้าย เออเนมอซ้าย เขา เขามา combo อะไรวะ กูไม่เคยเห็นธานอสแบบนี้ว่ะ อันนี้จริงกูไม่เคยเห็นธานอสแบบนี้ จริงๆกูไม่กูไม่เคยเห็นธานอสแบบนี้ว่ะมันคือธานอสอะไรวะ โอ้โห โอ้โหต่อเนื่องต่อเนื่องอันนี้ด้วย โอเคโอเคกลางเราเราอยาก ไม่ได้เราจะเก็บไม่ได้โอเค เรา turn หน้าเรา turn หน้าเรา enchant นะ enchant ไปเลย ว่า turn ห้า turn ห้าเราไม่มีอะไรเลยนะเหลือ enchant turn ห้าวะ เออเราควร enchant turn ห้านะเออ ทำไมกูไม่ enchant วะ เออ โอ้โห โอ้โหโซบิก โซบิกกาย เอ่อ enchant นี้ นี่เหรอ อืม เราก็ไม่มีต่อเนื่องแล้วใช่ปะล่ะเออ อ่ะ เชียไม่รู้อ่ะ เฮ้ยอย่าโอดินแมกนีโต อ่าเนมอร์กูไป อ่าซ้ายชนะแล้วไงต่อ อ่า เอนแชนเอนแชนก็ไม่ช่วย เออ เออกูควรเล่นกลางแต่กลางไงก็แพ้แต้มรวม อืม อันนี้ต่อให้ต่อ <laughs> อันนี้ต่อให้เพราะกูไม่ได้เซเลโบ อันนี้ต่อให้ แล้วเล่นไม่ต่อให้อันนี้กูเล่นมั่ว อันนี้กูเล่นมั่วกูควร hop กลางถ้ากู hop กลางอ่ะกูชนะเออแต่กูวันนี้กูเล่นผิด อืมอันนี้กูเล่นผิดหัวโรดอันนี้กูเล่นผิด หัวโรด กูเล่นผิด sorry bro อ่ะเซโบมากูกดอืม
Oh, snap.
โบมากูกดไงต่อ ปีการ์ดอยากได้ซ้ายนะแต่ซ้ายมันได้ยากเกิน มันได้ยากเกินฝัน เออเราเราก็ขายนี่ว่ะเราได้สเปกตรัมแล้วเราก็ขาดอันนี้ เราก็ขาดอ่ะเนมอร์เออเนมอร์ขาดเนมอร์ ขาดเนมอร์ สเกลก็ได้นะแต่ต้องมีซีโร่ให้หน่อยอ่ะ เออ นี่เขาโหดจัดอ่ะอืม มันจะเนมอร์ยังไงอ่ะเชี่ยเอ้ย เชี่ย โอ้ต้องปล่อยซ้ายเหรอ โอ้โห โอ้นรกจัดอะ โอ้นรกจัดอะ ปล่อยซ้ายเหรอ อ่าโอเคโอเคครับเปลี่ยน อ่า อืมนรกแตก อืม turn หกเดี๋ยว turn ห้า turn ห้าเราไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ turn ห้าเราไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ turn ห้าเราควรสเกลนะแต่แบบเราไม่มีอะไรเล่นนะ turn ห้าเราไม่มีอะไรเล่นเลยแล้วขอ hop ได้ปะขอ hop อ่า ได้ของเซเวอร์ไป อืม turn ห้าโอ้โหไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ เชี่ยไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ เนี่ย turn หก turn หกเราก็เล่นสเปคต่ำสเปคสเปค หนีเหรอ หนีเหรอ หนีเหรอเล่นหนีเหรอ โอ้ย โอ้ย <laughs> แข็งแข็งตัวแบกกู แข็งตัวแบก แข็งตัวแบก ตัวแบกตัวแบก ในมองมันเท่าไหร่หก เราควรสเปกตรัมซ้าย ไม่เราควรสเปกตรัมขวา แต่ไงเราก็แพ้ซ้าย อะไรของกูวะเนี่ย ยังไงวะสเปกตรัมยังไงดีอะสเปกตรัมสอง อ่าบวกสอง สามสอง อ่าสี่ สี่ใช่ปะสี่สี่ตัว หก ซ้ายเสมอ แล้วไงวะ โอเคธานอสสิบ แล้วมีเราเล่นได้หลายเพย์อะ ซ้ายเขาไม่เล่นอะเขาไม่มีการ์ด buff หรออันนี้ถามจริงเขาไม่มีคาซานไม่มีบู Marvel เลยเหรอ นี่อย่างนั้นกูชนะนะ อย่างนั้นกูก็ชนะนะเออ เออ เขาไม่มีคาซานเหรอนี่ถามจริงไม่มีคาซาน ไม่มีเหรอ เอาดีไม่มีเหรอวะไม่มีเหรอเพื่อนมันได้ธานอสบ้าเลยวะ มันต้องเล่นคาซาดิเพราะเขาใส่การ์ดใหม่อุ๊ย แมซิมัส ใช่ปะ คอนโม หนึ่ง อ่า อ๋อเออว่ะกูนี่ไงกูทำได้เต็มเออว่ะกูนึกว่าลืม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  ลืมลืมลืมกูลืม ไม่ได้ combo เลยเพื่อน เอาไงดีวะเราเราควรเล่นต่อปะเพราะเราไม่ได้ combo คือในโมอ่ะมันสิบเอ็ดใช่ปะบวกสเปกตรัมอ่ะเป็นสิบสามแล้วเนี่ยคือลงกับการ์ดสองใบมันได้สิบสาม คือเหมือนเซเลโบสิบเอ็ดอ่ะแต่แค่ใส่นี่สเปกตรัม